ตอนนี้ ถ้ายังทำงานอยู่กับนายจ้างให้เราเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้ผมบอกเสมอๆว่าหากยังทำงานอยู่เงินที่เขาจ่ายมาไม่ครบรู้แล้วก็เฉยไว้อย่าทวงถามอย่าตามเรื่องเพราะถ้านายจ้างรู้ว่าเรารู้กฎหมายเห็นว่าเราตามเงินนู่นเงินนี่เงินนั่นเขาจะเริ่ม ไม่ไว้วางใจเราและเขาจะมีขบวนการหนึ่งขบวนการใดที่จะกดดันบีบให้เราออกจากงานเพราะฉะนั้นรู้แล้วก็เฉยไว้ เฉยไว้ด้วยการเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องหนึ่งถ่ายรูปตารางการทำงานของคุณทุกเดือนเท่าที่มีถ่ายไว้เก็บไว้ เพื่อมาเป็นฐานข้อมูลในการคิดค่าจ้างย้อนหลังถูกหักเงินอะไรไปไม่ต้องสนใจสนใจแค่ว่าคุณทำงานกี่วันคุณได้รับค่าจ้างตามกฎหมายกำหนดกี่วัน แล้วก็มาเรียกรับเงินส่วนที่ขาดหายไป เขาจะหักค่าอะไรเป็นเรื่องของนายจ้าง เราไม่ต้องไปแจ้งบอกเจ้าหน้าที่เราแค่บอกว่าเราทำงานสิบวันค่าจ้างเราเท่านี้หายไปเท่านี้แค่นั้นพอเพราะรายละเอียดที่บอกว่าหักค่าอะไรบ้างเป็นเรื่องที่นายจ้างจะต้องไปบอกกับเจ้าหน้าที่ เมื่อนายจ้างไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าหักค่าอะไรบ้างเจ้าหน้าที่เขาจะดูเขาจะวินิจฉัยดูว่ามันขัดต่อมาตราเจ็ดสิบหกหรือไม่ มาตราเจ็ดสิบหกเขียนชัดเจนว่าห้ามนายจ้างหักค่าจ้างลูกจ้างเว้นเสียแต่การหักนั้นจะเป็นคุณต่อลูกจ้างหักอะไรล่ะที่เป็นคุณหนึ่งหักเพื่อนำส่งเข้ากองทุน ของประกันสังคมสองหักเพื่อเสียภาษีในกรณีที่ลูกจ้างมีฐานเงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับลูกจ้างที่เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่เข้าเงื่อนไขที่ต้องเสียภาษีบริษัทใดหัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือหักเงินยกอ้างว่าเป็นเรื่องภาษีทั้งที่ฐานค่าจ้างของลูกจ้างทั้งเดือนแล้ว ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าอันนั้นเป็นการหักโดยมิชอบเจ้าหน้าที่รัฐจะวินิจฉัยดูตามข้อเท็จจริงว่าเงินที่หักไปนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายก็จะออกคำสั่งให้นายจ้างสั่งคืนทั้งหมด สั่งคืนทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องสนใจ ว่ามันจะหักเงินอะไรเราบ้างเงินค่าดำเนินการ เงินดอกเบี้ยเงินเบิกเงินค่ายูนิฟอร์มเงินค่าอบรมเงินค่าอะไรก็ตามนะครับฌาปนกิจอะไรก็ตามที่เขาหักไปไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ว่าทำงานไปกี่วัน เงินหายไปเท่าไหร่แค่นั้นพอเพราะ